โรงพยาบาลจัตุรัสเป็นโรงพยาบาลชุมชนในจังหวัดชัยภูมิ อยู่ห่างจากตัวจังหวัด สี่สิบ กิโลเมตร เป็นโรงพยาบาลขนาด หกสิบ เตียงอยู่ในระดับ เอฟ หนึ่ง มีแพทย์ทั้งสิ้น แปด คน แพทย์เฉพาะทาง สอง คน คือทางด้านศัลยกรรมและกุมารเวชกรรม มีประชากรรับผิดชอบทั้งสิ้น เจ็ดหมื่นห้าพันสามร้อยสิบห้า คน ข้อมูลการให้บริการการผ่าตัดต้อกระจกโรงพยาบาลจัตุรัส โรงพยาบาลจัตุรัสมีโครงการผ่าตัดต้อกระจกตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า จนกระทั่งถึงปัจจุบัน โดยในปีงบประมาณที่ผ่านมา มียอดผู้ป่วยผ่าตัดต้อกระจกทั้งสิ้น เจ็ดร้อยห้าสิบห้า ดวง ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มีการผ่าตัดต้อกระจกแล้วทั้งสิ้น สองร้อยสามสิบเอ็ด ดวง โดยพันตำรวจเอกนายแพทย์กฤษณะพงศกรกุล ซึ่งเป็นจักษุแพทย์เฉพาะทางจอประสาทตาจากโรงพยาบาลตำรวจ ซึ่งท่านมาทำการผ่าตัดต้อกระจกให้ทุกเดือน เดือนละ หนึ่งถึงสอง ครั้ง ส่วนบุคลากรอื่นๆจะเป็นเจ้าหน้าที่ภายในโรงพยาบาลจัตุรัสช่วยกันขั้นตอนการมารับบริการตรวจตาโรงพยาบาลจัตุรัสอันดับแรก เมื่อผู้ป่วยก้าวเข้ามาในโรงพยาบาลเพื่อตรวจตา จะมีการรับบัตรคิวที่โต๊ะรับคิวตรวจตา จากนั้นจะได้รับการวัดสายตาทุกราย และมีการวัดความดันลูกตาในผู้ป่วยบางราย โดยเน้นกลุ่มผู้ป่วยต้อหิน หรือที่มีอาการปวดตามาภายหลังจากการวัดสายตาแล้ว ผู้ป่วยจะได้มานั่งรอที่หน้าห้องตรวจ ซึ่งตรงหน้าห้องตรวจนี้เอง จะแบ่งกลุ่มผู้ป่วยออกเป็นสองกลุ่มคือ กลุ่มแรกจะเป็นกลุ่มที่นัดมาเพื่อผ่าตัดต้อกระจก ซึ่งผู้ป่วยกลุ่มนี้จะได้ถูกงดน้ำงดอาหารหลังหกทุ่มก่อนมาโรงพยาบาล และมีการเจาะน้ำตาลในเลือด หากผลน้ำตาลในเลือดสูงเกินกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ ผู้ป่วยจะถูกเลื่อนนัดไปรอบถัดไป ส่วนผู้ป่วยที่น้ำตาลในเลือดปกติ ก็จะได้รับการส่งเข้าไปยังหอผู้ป่วย เพื่อรับการตรวจอีกครั้งก่อนผ่าตัดในช่วงบ่าย ส่วนผู้ป่วยอีกกลุ่มหนึ่งที่นั่งรอตรวจตา จะเป็นกลุ่มผู้ป่วยซึ่งใหญ่พอสมควร ปกติแล้วหน่วยต้อกระจกที่มาลงจะทำการตรวจเฉพาะผู้ป่วยต้อกระจกจริงๆ แต่สำหรับโรงพยาบาลจัตุรัสถือเป็นความโชคดีที่จักษุแพทย์ ท่านมีความเมตตาตรวจให้ในผู้ป่วยทางตาทั้งสิ้นทั้งหมด ซึ่งแต่ละวันไม่ใช่น้อย ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อย คน ซึ่งผู้ป่วยจะมีทั้งต้อกระจก ต้อเนื้อ ต้อหิน เบาหวานขึ้นตา โรคทางจอประสาทตา และโรคอื่นๆอีกมากมาย แม้กระทั่งผู้ป่วยที่ถูก consult มาจาก โอ พี ดี ท่านก็ยังรับดูแลให้ภายหลังจากผู้ป่วยต้อกระจกได้รับการตรวจจากจักษุแพทย์แล้ว และจักษุแพทย์เห็นควรให้มีการผ่าตัด ผู้ป่วยรายนั้นจะถูกส่งไปวัดเคอราโตมิเตอร์ เพื่อนำค่าที่ได้มาวัดเลนส์แก้วตาเทียม เพื่อใส่หลังการผ่าตัดต้อกระจก หลังจากผู้ป่วยวัดเลนส์เสร็จ จะนำใบวัดเลนส์พร้อม โอ พี ดี card ยื่นให้พยาบาลที่หน้าห้องตรวจ จากนั้นจะถูกส่งเข้าตึกผู้ป่วยนอนในตึกผู้ป่วยนอนจะมีการให้คำแนะนำผู้ป่วยก่อนผ่าตัด ขณะผ่าตัด หลังการผ่าตัด โดยให้คำแนะนำจากทีมพยาบาลที่ห้องผู้ป่วยนอน พร้อมทั้งฉายวิดีโอให้ดูทุกครั้ง จากนั้นในวันเสาร์ ผู้ป่วยหลังจากตื่นจะทำความสะอาดชำระร่างกายล้างหน้า จากนั้นพยาบาลจะทำการขยายม่านตา และพยาบาลที่ห้องผ่าตัดก็จะตามคนไข้ที่ห้องผู้ป่วยนอน ครั้งละประมาณ สิบ คน เพื่อหยอดยาขยายม่านตาเพิ่ม และจัดคิวตามการขยายของม่านตาก่อนหลังเพื่อเข้าห้องผ่าตัด ภายในห้องผ่าตัดของเราก็จะเป็นสภาพที่เห็นนี้นะคะ ก็จะมีกล้อง กล้องผ่าตัด สลายต้อกระจก เครื่องมือผ่าตัด และเตียงผู้ป่วยซึ่งจะจัดเข้าไปครั้งละสองเตียง ภายหลังการผ่าตัดผู้ป่วยแต่ละราย เสร็จสิ้น ผู้ป่วยจะถูกส่งกลับไปยังตึกผู้ป่วยนอนเพื่อพักผ่อนในคืนนั้น จากนั้นวันรุ่งขึ้นวันอาทิตย์ ในช่วงเช้าพยาบาลที่ตึกผู้ป่วยนอนจะทำการเปิดตาผู้ป่วย เช็ดทำความสะอาดตาให้ผู้ป่วย และส่งผู้ป่วยมายังหน้าห้องตรวจเพื่อตรวจจากจักษุแพทย์ ซึ่งถือเป็นการตรวจหลังผ่าตัดต้อกระจกครั้งที่หนึ่ง เมื่อตรวจเรียบร้อยแล้ว ผู้ป่วยจะได้รับคำแนะนำการปฏิบัติตัวหลังผ่าตัด รับยา ใบนัด ก่อนกลับบ้าน หลังจากนั้นหนึ่งสัปดาห์จักษุแพทย์จะทำการตรวจหลังผ่าตัด ซึ่งถือเป็นครั้งที่สอง จากนั้นหนึ่งเดือน จักษุแพทย์จะทำการตรวจหลังผ่าตัดอีกครั้ง ซึ่งเป็นครั้งที่สาม ในกรณีผู้ป่วยรายใดที่ยังมีปัญหา จักษุแพทย์จะนัดตรวจซ้ำในครั้งต่อไปจนกระทั่งทุกอย่างเรียบร้อยจึงยุติการนัด